ครับทริปนี้นะครับกระผม ก็จะมาเล่าเรื่องประสบการณ์ ในช่วงเป็นทหารพรานอยู่นะครับ ที่อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ก่อนหน้าปี 2 ปีที่จะลาออกนะครับ ก็ได้รับมอบหมาย จากสาย 2 หรือฝ2นะครับที่กรมทหารพรานที่ 34 นะครับ ให้ทำหน้าที่ เป็นสายข่าว หรือ หาข่าว ตามหมู่บ้านต่างๆนะครับในพื้นที่อำเภอหล่มเก่าหล่มสัก นะครับ ในเรื่องของอิทธิพลในหมู่บ้าน แล้วก็รวมไปถึงการตัดไม้ทำลายป่านะครับ จะมีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับที่ชาวบ้าน ไปร้องเรียนนะครับต่อกรมทหารพรานที่ 34 ว่ามีการทำไม้ ในพื้นที่นะครับที่บ้าน ตาดคา นะครับอำเภอหล่มเก่านะครับ ซึ่งเป็น รอยต่อกับ อำเภอภูหลวงจังหวัดเลยนะครับ ดังนั้นทางฝ2ก็ได้ส่งผม เข้าไปนะครับหาข่าวนะครับในเรื่องนี้นะครับ ผมก็เข้าไปเกาะติดสถานการณ์ ก็ไปหาแหล่งข่าว ดังกล่าวนะครับ แล้วก็แหล่งข่าวก็ได้นำพาผม เดินเข้าไปในที่พื้นที่ใกล้ๆเลยนะครับ ที่ไร่นะครับในป่าที่เขากำลังทำไม้อยู่นะครับ โดยผมก็ไปนอกเครื่องแบบนะครับ ไปชุดธรรมดา นะเอาผ้าพันหัวนะครับ ซึ่ง ไม่ให้เขารู้ว่าทรงผมนี้เป็นทรงผมทหาร อะไรต่างๆ หรือทรงผมเจ้าหน้าที่นะครับ แล้วก็มีปืนพก ซ่อนไป แล้วก็มีถุงย่าม ใบหนึ่งนะครับ ถุงย่ามที่ใช้ถุงปุ๋ยนะครับ แล้วก็เอามาเย็บเป็นถุงย่ามนะครับ ที่ชาวบ้านนิยมใช้กัน นะก็มีห่อข้าวเหนียวนะครับที่เตรียมไปนะครับ แล้วก็แผนที่เข็มทิศพร้อมเลยนะครับ ผมก็เดิน เข้าไปกับแหล่งข่าวนะครับ สองคน เขาก็ไปถึงไร่เขาแล้วเขาก็ชี้จุดให้นะครับ ซึ่งไม่มีชาวบ้านคนอื่นเห็นนะครับ แล้วก็ผมก็แยกตัว เดินขึ้นตามลำห้วยไปนะครับ ให้เดินเข้าไปใกล้พื้นที่ที่เขากำลังทำไม้อยู่ โดยผมเก็บมะเขือนะที่เรียกว่าหมากแข้งนะครับ มะเขือพวงหรือหมากแข้งนะครับ ซึ่งขึ้นตามธรรมชาติตามลำห้วยอยู่แล้วนะครับ ก็เก็บแล้วก็ เดินเข้าไปเรื่อยๆนะครับ ใกล้พื้นที่ได้ยินเสียง เลื่อยที่เขาทำไม้อยู่เนี่ย เลื่อยไม้อยู่เนี่ย ทั้งหมด 8 ตัวด้วยกันนะครับ มีทั้งหมด 8 ตัวเลยนะครับ เสียงดังสนั่นป่าเลย นะครับ ก็ได้มาร์ค พิกัดไว้คร่าวๆนะครับ แล้วก็จดจำเอาภูมิประเทศ ภูเขาไว้นะครับ แล้วก็ จากนั้นนะครับผมก็แวะขึ้นไปที่ ห้างอีกห้างหนึ่งครับที่อยู่ในไร่ข้าวโพด ก็ไปเจอกับลุงอีกคนนึงนะครับนั่งอยู่ แล้วก็ได้สอบถามกันว่าเขาถามผมก่อนว่าลุงเขาถามผมก่อนว่ามาจากไหน ผมก็บอกว่ามาจาก ทางฝั่งจังหวัดเลยมาเยี่ยมญาติ แล้วก็เก็บหมากแข้งขึ้นมาด้วยนะครับ ก็ถาม สาเหตุของลุงว่ามันเสียงอะไรนะครับแกล้งว่าเป็นไม่รู้นะครับ นะเขาอ้ำอึ้งอ้ำอึ้งไม่อยากจะตอบนะครับ ผมก็เลยเปลี่ยนเรื่องคุย นะครับก็สอบถามเรื่องอื่นไปนะครับ แล้วก็จากนั้นผมก็ได้เวลาเที่ยงพอดีครับ ผมก็เอาข้าวเหนียวมากินนะครับแกก็ หาอะไรต่างๆในห้างของแกนะมา สมทบมาให้กินบอกว่า ลุงแกบอกว่ากินแล้วนะครับ ผมก็กินเฉพาะที่ ผมเตรียมไปก็คือไก่ย่างแล้วก็ น้ำพริกนะฮะ ที่ห่อไปเป็นข้าวเหนียวนั่นนะครับ หลังจากกินเสร็จนะครับ ผมก็เดินกลับลงมาขอตัวเขากลับมานะฮะแล้วก็มา อีก ห้างหลังที่เป็น แหล่งข่าวนะครับ ก็ไม่ได้ให้คนอื่นเขาเห็นนะครับ บอกแกแล้วก็ผมก็เดินกลับนะครับก็แยกออกจากกันเพื่อไม่ให้ข่าวรั่วว่า คนนั้นนะเขา จะเกิดการสงสัยว่าเป็นแหล่งข่าวอะไรต่างๆนะครับ ก็ช่วยปิดบังให้แกนะครับ ให้แหล่งข่าวเรานะครับ ผมก็กลับมานะครับ แล้วก็นำ มาเรื่องนะครับ มารายงานให้กับสาย2ได้รับทราบว่า รายละเอียดต่างๆนะครับ ดังนั้นนะครับ ทางสาย2นะครับก็ได้มอบหมาย ให้กับจ่าสิบเอกกนกโพสนนะครับ เป็นหัวหน้าชุด นำกำลังเข้าไปนะครับ จับไม้นะครับในพื้นที่ตรง นี้นะครับในพื้นที่เลย แล้วก็นำตัวผมเข้าไปด้วยนะครับนำทาง นะฮะผมก็ไปในเครื่องแบบปกตินะครับ แล้วก็เดินเข้าไปช่วงกลางคืนนะครับ พอไปจอดรถนะครับ ก่อนถึงหมู่บ้านเลยนะครับจ่ากนกก็ให้ เดิน เลี่ยงจากหมู่บ้านนะครับ เดินตัดใส่เส้นทางที่ผมเดินเข้าไปนะครับ ไปเกือบสว่างนะครับ แล้วก็เราไปนอนกันแถวแถวใกล้ๆลำห้วย นะนอนกันตามธรรมชาตินั่นแหละ พอสว่างแล้วนะครับ แล้วก็วางกำลังนะครับวางแผนว่าใครจะทำยังไงเข้ายังไงอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็สั่งจ่ากนกสั่งให้ ทานข้าวกันนะครับ ข้าวเช้านะมื้อนั้นเลยนะฮะที่นั่นเลยแต่ตอนตรงลำห้วยเลย แต่ก็ มีลุงคนที่ผมไปนั่ง กินข้าวที่ห้างของแกนะครับ ก็ลุงคนนั้น เขาจูงวัวนะครับลงมากินน้ำที่ลำห้วยพอดีเลยนะครับ แต่ผมก็รู้ว่า ลุงคนนั้นน่ะเขาก็คือแหล่งข่าวเป็นยามคอยเหตุให้กับกลุ่มทำไม้นั่นแหละครับนะผมก็รู้ตั้งแต่วันแรกที่ผมมาแล้วนะครับ กำลังเรามีทั้งหมด16นายนะครับทหารนะครับนั่งกินข้าวอยู่ ก็มีผมคนนึงนะครับที่นั่งอยู่ออกไปห่างๆก็ถือว่าลุงแกสายตาดีมากนะครับสายตาแหลมคมเลยนะฮะแกมองเห็นผมแกก็ ทักทันทีโอ้สวัสดีครับหัวหน้าว่าอย่างนั้นคนที่มาเมื่อวานนี้ใช่ไหมครับว่างั้นผมก็บอกว่าใช่ครับลุงผมนี่แหละ ก็เลยจ่าครับ คนนี้แหละเป็นยาม ที่คอยดูต้นทางให้กับกลุ่มทำไม้นะ ดังนั้นจ่ากนกก็เลยโอเคครับถ้างั้นลุงเอาวัวมัดไว้ตรงนี้เลยนะอย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งขึ้นไปเอามัดไว้ก่อนให้มันกินหญ้าแถวๆนี้ก่อนจนกว่าพวกผมจะออกจากตรงนี้ไปว่าอย่างนั้นคือไม่ต้องการให้แกเนี่ย ออกหน้าไปแจ้งกับกลุ่มทำไม้ จ่ากนกแกก็บอกว่าอย่าว่าอย่างง้นอย่างนี้เลยนะ ขอเวลาให้พวกผมกินข้าวเสร็จแล้วพวกผมออกจากพื้นที่ตรงนี้ก่อนลุงค่อยไป ไปทีหลังผมว่าอย่างนั้นนะครับก็รู้ว่าเป็นแหล่งข่าวนะครับดังนั้นเราก็ทานข้าวกันเสร็จนะครับนะแล้วก็ออกจากพื้นที่ตรงนั้นแล้วก็รีบเข้าไป ที่หมายก่อนเลยนะครับ แล้วก็ลุงแกก็ไม่มีโอกาสที่จะไปแจ้งนะครับเพราะว่าในสมัยนั้นก็ ยังไม่มีโทรศัพท์มือถือกันเหมือนทุกวันนี้นะครับนะมีก็คือไม่มีเลยแทบไม่มีเลยนะครับ ก็แล้วก็วิทยุอะไรต่างๆนะครับลุงแกก็ไม่มี นะครับก็คงไปแจ้งไม่ได้นะครับ พอเราก็เข้าไปถึงในพื้นที่เลยนะครับ แต่ปรากฏว่า วันที่เราเข้าเนี่ยครับเขาไม่ได้ทำไม้และไม่ได้เลื่อยนะครับ ไม่ได้เลื่อยเงียบๆนะครับแต่ก็มีเสียงคนยัวเยียยัวเยียยัวเยีย นะครับก็คือ กลุ่มทำไม้เนี่ยจ้างชาวบ้านนะครับจากฝั่งทางจังหวัดเลยเนี่ย นะมาแบกไม้นะครับขนข้ามไปฝั่งโน้นนะครับ นะตัวละ15 บาทนะครับนะถือว่าเขาตัดไว้เรียบร้อยแล้วแปรรูปไว้เรียบร้อยแล้วก็จ้างขนอย่างเดียว นะฮะเราก็เข้าไปซุ่มดูอยู่สักพักหนึ่งนะครับ พอรู้แล้วว่าเขาไม่ทำกันนะครับมีการขนอย่างเดียว นะครับก็เลยว่าทำการชาร์จแล้วก็ ดำเนินการจับกุมนะครับแต่ปรากฏว่าที่เหลือเขา ขึ้นเขาหลบหนีกันอย่างรวดเร็วแล้วก็เราก็ตามไม่ทันนะครับแล้วก็จับได้1คนนะครับ พร้อมกับยึดของกลางนะครับซึ่งเป็นไม้แปรรูป นะฮะโอ้โหกองเบ้อเริ่มเลยนะครับกองอย่าง แล้วก็ทำการนะฮะรายงานกลับไปที่กรมทหารพรานที่34นะครับ แล้วก็ที่ป่าไม้นะครับ หน่วยป่าไม้น้ำชุนนะครับ ดังนั้นก็ไม่สามารถที่จะนำไม้ออกมาได้ ทางฝั่งเรานะครับ ไม่มีถนน ไม่มีเส้นทางที่จะชักลากออกมาไม้แปรรูปนะครับ ก็จึงได้รับการอนุมัติให้ทำลายนะครับทำลายไม้นะครับ แล้วก็ นำ ผู้ต้องหากลับออกมานะครับ อันนี้แหละครับก็คือในเรื่องราวที่ ในการจับไม้ได้นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ ปีถัดมาเลยนะครับ ปีถัดมาคือผมก็ลาออกจากทหารพรานนะครับ แล้วก็ไป เช่าที่ทำไร่อยู่ที่ทำไร่ขิง นะครับ กับญาติๆอยู่ที่อำเภอน้ำหนาว แถวบ้านซำม่วงนะครับ ไปทำอยู่ที่ซำม่วงนะครับ แล้วก็มีอยู่วันนึงนะครับ ผมก็เดินนะครับ หา พื้นที่นะครับ ที่ว่าตรงไหนดีเนี่ยก็มีการถากถางกันไว้แล้วอะไรต่างๆครับกับเจ้าของที่นะครับที่เขาเปิดให้เช่านะครับ พื้นที่ที่จะทำไร่ขิงนะครับ ก็บังเอิญว่า มี คนอีกประมาณ10กว่าคนนะครับ นั่งรถไถเข้าไปนะครับ ที่ นั่ง ทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ ก็10กว่าคนนะครับ ก็ไปเจอผมยืนอยู่กับเจ้าของที่เขานะครับ ผลสุดท้ายก็มีลุงคนที่เป็นสายข่าว ให้กับกลุ่มทำไม้เนี่ยนะครับ จากทาง ที่ผมเคยไปจับที่ผ่านมานะครับ แกก็บอกมาจำผมได้อีกนะครับอ้าวหัวหน้ามานี่แล้วเหรอนะครับครับครับผมมานี่แล้วครับ แต่ผมก็ลาออกแล้วมาทำไร่นะฮะก็มีการทักทายกันนะครับ ผมก็มานึกในใจว่าเอ๊ะโลกของเรามันช่างกลมเหลือเกินนะครับนะเพราะว่ากลุ่มที่นั่งรถไถไปกลุ่มที่ทำไม้เนี่ยนะครับ ที่ไปจำผมได้ เขาก็ไปเช่าที่ เหมือนกันแถวนั้นเหมือนกันอยู่ใกล้ๆกันด้วยนะครับกับผมนะครับ นะผลสุดท้ายผมก็ ไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่นะครับ ผมก็บอกว่าผมลาออกแล้วนะครับ แต่รู้สึกว่า เจ้าของผู้ที่ทำไม้เนี่ยนายทุนคนนั้นเนี่ยนะครับนะ เขาก็เป็นเพื่อนกับ เครือญาติเป็นพี่ผมนะครับ เป็นเพื่อนกับพี่ผมนะฮะผลสุดท้ายเขาก็มีการคุยกันว่าโอ้น้องเราเองเขาก็ไม่ได้โกรธไม่ได้เคืองอะไรนะครับ บอกว่า น้องลาออกแล้วนะครับในช่วงนั้นก็เป็นหน้าที่ของเขาเราไม่ว่าอะไรต่างๆน้อง คุณก็เหมือนน้องผมอะไรต่างๆนะครับนะก็อัธยาศัยเขาดีนะครับ ก็มาคิดแล้วโห โลกของเรากลมจริง ๆ นะครับ ขนาดว่าเราเคยไปจับกันอยู่คนละพื้นที่เลยนะ แล้วก็มาอีกพื้นที่หนึ่งเนี่ยมาลาออกแล้วอย่างผมก็มาเจอกับสถานการณ์แบบนี้นะครับ ก็ใจฝ่อพอสมควรแล้วครับ <laughs> นะฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวนะครับที่ผ่านมานะครับ ก็มาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังกันนะครับ ก็ ยังมีอีกหลายเรื่องนะครับที่จะนำมาเล่าให้กับท่านผู้ฟังนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ ได้ฟังกันนะครับทริปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวจะนำเรื่องอื่นๆนะครับ มา เล่าให้ฟังเป็นระยะทริปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ